สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราอีกแล้วครับ outside the box นอกกรอบครับผม
โอเค
โอ้ยอดหลับอดนอนเลยวะ
ไม่เพิ่งเล่นอะไรมานะเล่นยาเฮ้ย
เราจะมาวาดรูปเนี่ยใครมีฝีมือทางด้านศิลปะบ้างเนี่ย
นี่
วาด
วาดอะไรบนกำแพงนะ วาดอะไรบนกำแพง
ว่าอะไรอ่ะ
จะมีรูปมาให้ รูปให้ดูโจทย์ให้ดู หนึ่งแผ่นเสร็จแล้วตอนเนี้ย เราอ่ะ จะให้คนอ่ะวาดต่อหลังไปเนี่ยจะมีเก้าอี้อย่างเงี้ย มาวางหลังกระดาษ A4 อ่ะ
อ๋อโอเคครับ
แล้วก็จะมีคนเขียน
ครับผม
ต่อกันไปแล้วเริ่มแต่คนแรกคนหลังสุดอ่ะจะเห็นรูปภาพแล้วก็มาวาดหลังเพื่อน
ได้
สลับกันก่อนว่าใครจะได้อยู่ตรงไหนอ่ะน้าออก
ครับ
ใครออกคนแรกอยู่คนแรกนะ
ไอ้เหี้ย คือไม่ได้เตรียมใครอะไรเลย
เอาโอเคมา
มา
น้อยออกน้อยออก
อ่ะ เนี่ย
คนแรก อยู่คนแรกก่อน
บ๊ายบายยัง
น้อยออก
อ้าวพ่อ
คนสองครับผมเฮ้ยพ่อจะอ่านแล้วหมายว่าพ่อเป็นคนเขียนภาพ
อ้าวอย่างเงี้ยเอาน้อยออกใหม่เลย
เอา
ออกใหม่เลยออกใหม่เลย พ่อคนเขียนใหม่นะครับพ่อเขามั่ว ละน้อยออก
อุ้ย
ตาฟ้าได้คิดเอง
อ่ะ รออ่ะเอ้าเอาไปยี่ชุบ คนสุดท้ายเลย
ตอนนี้ก็เราก็เรียงแล้วครับ1 2 3 4 5 คนส่วนผมจะเป็นคนวาดรูปแล้วก็ให้พวกเขาได้เขียนกันว่าดูได้ใครอ่ะจะทายเอ้ยใครจะเขียนได้เหมือนตัวที่ผมให้คนแรกดูสุด
อาจจะว่าไอปอนมีเขาเอ้ยอาจจะว่าไอปอนมีเขาเอ้ย
เดี๋ยวจะมาทดสอบกันเฉยๆว่าใครจะวาดได้เหมือนตัวที่ผมวาดให้มากที่สุดนะครับ
โอ้ยใช้ด้านนี้ก็ได้ ชิบหาย
อาร์มเป็นคนดูนะครับคนแรกนะครับว่า เอา รูปอะไรนะครับแล้ว วางติดเลยหลังไป
นี่
อ้าวรูปแรกนะครับ
เตรียมตัวหัวดำ
อาร์ม
ปอนมึงวาดดี
ห้ามหันมานะครับอาร์มหันอาร์มดูได้คนเดียวนะครับ
ๆหัวกดให้
ทีละอันทีละอันครับ
มึงวาดยังอ่ะ
โอ้ยฟ้าลง
อันนี้วาดยัง ไม่รู้สึกอะไรเลย มัน
เอาที่เรารู้สึกอ่ะ
วาดยังเนี่ย
เดี๋ยว
มึงวาดจริงๆแล้วเนี่ย เอาดีๆนี่กูไม่รู้สึกอะไรเลย
วาดแล้ว
กูจับใจความไม่ได้เลยเนี่ยคืออะไรวะ
เดี๋ยวกูวาดตัวแรกก่อน
วาดไป
มันมีกี่ตัว
เอายังเนี่ย ปอนวาดยัง
กูยังไม่เสร็จอยู่แล้วกูยังไม่เสร็จอยู่แล้ว
ทะลุเลยทะลุเลย
วาดได้เหรอ
ไม่เป็นไร
ที่เรารู้สึกอ่ะ
วาดแล้ว
กลมๆเหรอวะ
วาดยัง ต้องมาว่าตรงนี้
รออยู่รออยู่
เหี้ยหลังไอ้ตาแฉะไอ้ตาแฉะเนี่ย
เหงื่อออกแล้วเนี่ยรอละ
ตานี้อ่ะ
อะ
รู้สึกว่าแหละ
เออ
รู้สึกไหม
เอาเท่าที่เรารู้สึกอ่ะ
ก่อนเพิ่งวาดกูวาดอันนี้อยู่
เออ อ่ะ
เอายัง
นิกว่าละ ที่เท่าที่นิกรู้สึกอ่ะ
โอ้โหเจ็บหลังแล้วนะเจ็บหลังแล้วนะ โอ้
แรงแรง
อ้าว
รู้สึกรู้สึก
อะไรวะนั่นน่ะ แล้ว
อ้าว ไหนครับตรงไหนนะครับ
เฮ้ยคือเหี้ยอะไรวะ
เอาปอนว่าแล้วอ่ะ
วันนี้เหรอ
เออ มีคนใกล้เคียงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมกูแปลกๆวะ อ๋อ เอาเนี่ยเดี๋ยว
อะไรวะ
ยังไม่ได้มาว่าเลย
อะไรอ่ะเฮ้ย
อะไร อ่ะเขามึงไง มึงวาดหรือระบายสีเนี่ยมึงวาดหรือระบายสีเนี่ย
เป็นนี่มึงเลย
กูไม่รู้สึกเลย
รู้สึกเหรอ
เออ
ได้
กูเริ่มกดแรงเกินกูเริ่มกดแรงเกิน
นี่เหรออย่างนี้เหรอไม่รู้เห็นมันเป็นโค้งๆอ่ะ
หลักยาวแม่เลย
วาดอีกฝั่งมึงวาดอีกฝั่งวาดอีกฝั่งมึงวาดอีกฝั่ง
มันทะลุยันหลังกูแล้วว่าระบายสีอยู่เหี้ย โอ้ เบื่อหมดแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยมึงไม่ระบายสีเลยไอ้เหี้ย
ไอ้นี่
หนักกับกูอีก
เฮ้ยของปอนใกล้เคียงอยู่ฮะแล้วของปายอ่ะ เฮ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง อันนี้ใกล้
ไม่ใกล้เลย
ไม่มี
เข้าใจผิด
มีพระอาทิตย์ด้วยเหรอ
ไม่มี
แล้วมึงวาดตอนไหน
เออ
เออมึงก็วาดอย่างนี้ดิ
เอออ้าว
วาดดี
วาด
แล้วเอาใหม่ก็ได้
เอายัง เอายังอ่ะ
มันวาดไปสองรอบแล้วมันวาดไปสองรอบแล้ว
มาตรงนี้เปล่า
ไม่รู้อ่ะมันมาอย่างเงี้ย
เออ
มึงวาดอย่างนั้นเหรอมึงวาดอย่างนั้นเหรอ ใช่เหรอวะ
ไม่รู้เอาไม่รู้สึกเหรอเมื่อกี้เอา ดูนะ
เออเอาใหม่อ่ะใหม่อ่ะ
ได้ยัง
มันวาดแล้วเฮ้ย
ยังเนี่ย
วาดอยู่อย่างเงี้ย รู้สึกไหม
มึงก็วาดดีๆ
มึงหลังด้านปะเนี่ยเอาดิ
มันต้องประมาณแบบนี้แน่ๆ
แล้วบอกชัดเลย
ประมาณตรงนี้ไปนิก
ตรงไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
เออประมาณตรงนั้น
อย่างวะ อะไรอ่ะ What? ไอเด็ก
ไม่รู้เหมือนกัน
มันลากตั้งแต่ตรงไหนนะ
อามดูรูปปะเนี่ยอามดูรูปปะเนี่ย ดูรูปไงไม่เห็นเหมือน
ไอ้เหี้ยคนดู
ไม่ก็วาดย้ำแล้วมัน
อ๋อ โอเคว่าจำ
หมึกมาเลย
เฮ้ยอยู่เฉยๆดิเฮ้ยอยู่เฉยๆดิ
ว่าอะไรใช่มันจะดี มีด้วย ความรู้สึกกูนี่
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
มันควรจะต้องเป็นแบบนี้เว้ย
ไม่ใช่
ว่าไอ้ปอนน่าจะฟังสารมาผิด จริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้จริงๆไอ้ปอนมันวาดผิด
ตัวความคิดกูเว้ยเอาละพอละ
ปีกตัวเนี้ย
ใช่ใช่มันมี
น่าจะมีปีกไอ้ตัวเนี้ย
พอจะรู้แล้วมันเป็นสัตว์อะไร
มันมีขีด
มันมีขีดมันมีขีด
แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
น่าขีดอย่างนั้นแหละ สวยสวยกูสามขีดไม่ใช่หรอ
เอากูไม่รู้ว่า
กูสามขีดกูสามขีด
เอาไอ้เหี้ยเลยขีด
เอาสามขีดอ่ะ อันนี้สามขีดครับเพราะว่าสามขีดอ่ะ
อันนี้มึงฟังกูไอ้ปอนมันรับสารผิดมา นี่มันเป็นแบบนี้เลย ไอ้ที่สี่ขีดอะกูคิดว่ามันน่าจะเข้าใจผิด
ตัวเหี้ยไม่รู้
มานี่มันจะมีโค้งหน่อยมีคอ แล้วจะมีสี่ขีดใช่ไหม
กูสามขีด แต่กูไม่ได้ว่าสี่ขีดให้มึงนะแต่กูไม่ได้ว่าสี่ขีดให้มึงนะ
รู้ว่า
มึงเอามาจากไหนอ่ะ
เออ
มันประมาณนี้
ชัดๆเอาชัด
โอ้โหหลังกูไป เป็นว่าอะไรก็ได้
รู้อาจจะ
เอา
มันยังไม่ทำร้ายอะไรมึงเลยนะมันยังไม่ทำร้ายอะไรมึงเลยนะ
ไม่บอกเกมมันจบแล้วไม่บอกเกมมันจบแล้ว
เอาไอ้เหี้ยถ้าสมมติว่ามีเกมแข่งเสี่ยงชีวิตไอ้ตายมาถือว่าตายหมดเลย กูบอกแค่นั้นแหละ
เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหม อะไร
เออ
ฮะ
เหมือนเขาหลามเลย เอ้า
เนี่ยเหมือนเห็นไหม
เหมือน
คือสรุปแล้วเมื่อกี้ต้าไม่เห็นเหรอเห็นยัง
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เดี๋ยวเฉลยมา ความจริง เราแกล้งต้า นี่ แต่หันหลังโชว์ดิ
ไม่ได้แกล้งตาหรอกมันแกล้งกันเองแกล้งกันเอง เต็มหลังหมดเลยเนี่ยรู้สึกด้วยเนี่ย
อ่ะไหนไหนลองหันโจกล้องเลย
สักกันเอง
เต็มหลังอ่ะ ของต้าเยอะสุดนะครับ เพราะต้าไม่รู้ว่าพวกผมอ่ะเอากระดาษอันเนี้ยเป็นกรอบ เดี๋ยวก็ไปดูนะครับว่าใครเป็นคนเขียนหลังมั่ง เองก็จัดการเรานะ ใครเขียนเยอะสุดอ่ะไปดูครับ
โอ้โหกูเลยอ่ะ
ตาโดนจัดไปเต็มหลังเลย
เต็มหลังเลยสวยงาม
โดนหนักสุดแล้วผม
แต่ปกติจะแกล้งตาแล้วทำไมมันเปิดทุกคนเลยวะ
ใช่
ตามเปิดวะ
นั่นน่ะดิ
เปิดนิดเดียว
อ๋ออันนี้ก็อยู่คนแรกตลอดแกลืมไป สรุปแล้วคลิปนี้ก็แกล้งตาไปครับก็เปิดไปไปลบเอาเองครับคลิปต่อไปเราจะไปทำอะไรกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยครับผม
กดไลค์ด้วยครับ
แล้วอย่าลืมช่อง Outside the Box นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บาย เย็นแล้ว